กันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเป็นแบบว่าสีสันแล้วกันคุณผู้ชมนะสาวๆสวยๆเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยขยับซ้ายทีขยับขวาทีสวยไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะเราก็เลยรวบรวมกิจกรรมนะคะคนสวยๆนั้นก็ทำอะไรกันบ้างเนาะนะคะเริ่มคนแรกดีกว่าคุณมินพีชยาโอ้โหบอกเลยคนนี้นะคะเป็นแบบ
ค่ะ
feeling ออกกำลังกายละกันด้วยความที่แบบเป็นสาวควบคุมดูแลร่างกายให้เป๊ะปังอยู่เสมอเอาว่าก็ว่าตอนนี้ตอนล่าสุดเลยนะจ๊ะน้ำหนักเพียงเก้า สามสิบเก้ากิโลกรัมเท่านั้น
อ๋อ
ใช่ เอวเขากิ่วนิดเดียวเองอะเออ
ไม่ถึงสี่สิบอ่ะเธอ
จริง เขาผอมลงเยอะ
เออนะคะ ก็พอรับประทานอะไรเข้าไปค่ะเธอก็ต้องรีบออกกำลังกายนะแถวบ้านก็เรียก burn burn ไขมันแล้วค่ะนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะอันนี้เป็นการคลิปออกกำลังกายออกกำลังกายกับน้องหมาตัวโปรดไปเลยจ้า
โอ้ น่ารัก
ในคลิปเธอบอกอีกด้วยนะคะว่าไส้กรอกอีสานเมื่อวานแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะคือยังไงก็ต้อง burn ออกให้หมดจริงๆค่ะก็สงสัยกินกันไปเยอะนิดนึงละกันแล้วก็ขอต่ออีกคนละกันคนนี้ก็สาย healthy เหมือนกัน
อืม
คุณแต้วณฐพรเป็นยังไงล่ะเออนะคะใครที่ตาม
ค่ะ
ไอ จี ของเธอคนนี้เห็นเลยนะว่าแต้วเนี่ยขยับร่างกายเช้าๆเลยเช้าๆชอบออกกำลังกายค่ะล่าสุดเนี่ยด้วยความเป็นบลิงตัวยงค่ะคอนเทนต์ของสาวลิซ่าออกมาใหม่แต้วก็ไม่พลาดนะจ๊ะออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ขอเต้นเพลงน้องลิซ่าไปด้วยละกันมานี่มานี่ไปดูเลยค่ะ
อื
โอ้โห
ม
ปล่อยมาไม่กี่วัน
สเต็
ค่ะ
นี่คือเขาเป๊ะเขาแกะท่าเต้นตามได้เลยนะ
ปดีนะ โอ้
จริงค่ะ
เออบอกเลยว่าเป็นบลิงตัวยงเหมือนกันนะจ๊ะปิดท้ายละกันค่ะนางเอกสาวร่างบางเอวจีขาดคนนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ได้พูดเกินไปนะ
สวยจัง
ดูซะดิโอ้นุ้งใหม่ดาวิกาค่ะคนนี้คอนเทนต์อุ้ยความสวยความฟาดต้องให้คะแนนเกินร้อยเลยงานนี้เราขอนำเสนอ
ค่ะ อืม
feeling แบบตอนที่สาวใหม่ขยับร่างกายแบบสับๆละกันกับการเดินข้ามถนนแบบ cool ๆแบบเผลอๆโอ้ยมาด้วยเสื้อกล้าม crop สีดำอวดเอวบางๆแล้วก็กางเกงยาวสีดำด้วยเอ๊ะเพิ่มความเท่ไปจากรองเท้าบูทพร้อมกับ prop แว่นดำมีมนต์ขลังไม่น้อยเลยนะคะสวยเท่เลยจนต้องร้องว้าวว้าวว้าวแม้สาวใหม่เนี่ยเขียนแคปชั่นไว้แบบนี้คุณผู้ชมคะ
อืม
Do you love me
นี่นะ
อ่า แปลว่า คุณรักฉันไหมคะเออ
Do you เออ
และด้วยถ้าทางจะมนดีมนแรงนะคะส่งให้แฟนหนุ่มคุณเต๋อฉันทวิชช์จ้า
ค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ definitely yes เอ
เออต้องแน่นอนอยู่แล้ว
อ
อ๋อ ชัวร์
ถูกต้องเก่งอังกฤษมากเลยค่ะเชอ
เออ
จริง
รี่
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
สุดยอดไปเลยนะคะอ่ะ
แต่ต้องยอมจริง ๆ เนาะเออ
เอออันนี้เราก็รวบรวมนะคะความแบบว่าความสวยๆของสาวๆมาให้ดูละกันเผื่อใครจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
inspiration ข้ามถนนแบบคูลๆแบบนี้
ค่ะ
อืม
บ้าง
ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเราไปเดินข้ามถนนแบบนี้นะคะ รถชนค่ะ
โอ้
ก็ต้อง
เพราะว่า
ยคุณแจ๊ค
นอกจากจะไม่สวยแล้วนะคะ
ดิฉันข้ามสะพานลอยค่ะ
สวยไม่ได้
เอ
ปลอดภัย
อุ๊ย เลิศ
อเพื่อนมา
อาคุณ